สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาสรุปนะคะ ตอนจบของตัวละครสำคัญสำคัญนะคะ ทั้ง3ภพเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องปฐพีไร้พ่ายเวอร์ชันละครนะคะ สร้างมาได้ดีจริงๆค่ะ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ถือได้ว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งสร้างได้ดีงาม <laughs> ดีงามนะคะ เอาจากในนวนิยายต้นฉบับมาแล้วก็มาขยายความให้พวกเราได้เห็นแล้วก็มีคำตอบกับเรื่องต่างๆของตัวละครแต่ละตัวอย่างละเอียดรอบคอบจริงๆนะคะ ต้องชื่นชมนะคะ ทีมงานฝ่ายผลิตแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงทุกท่านเลยนะคะ ก็คุณเจ้าลี่อิง คุณหลินเกิงซิน รวมทั้งเหล่าบรรดานักแสดงท่านอื่นๆด้วย คุณเจิงลี่ โอ้โห มีดาราเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> จะให้เอ่ยก็เยอะไปนะคะ เอาเป็นว่าเรามา พูดถึงเนื้อหาของคลิปกันดีกว่านะคะทั้ง3อาณาจักรเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความระส่ำระสายนะคะ เพราะว่าเจ้าฟูเซิงนะคะ ซึ่งเป็นตัวละครซึ่งก็ร้ายมาตลอดทั้งเรื่อง แล้วก็จุดประสงค์ของมันก็คือมันต้องการจะปลดปล่อยวิญญาณร้ายแล้วก็สัตว์ประหลาดทั้งหลายออกมาจากไอ้เหวถ้ำฉีเทียนนั่นแหละ ซึ่งก็มีอาจารย์ของมันอยู่ด้วยนะคะ ก็คือหลิวหมิงนั่นเองค่ะแล้วหลิวหมิงเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่สร้างฟูเซิงแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างเฟิงหลายขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบโอ้โหสัตว์ประหลาดที่แบบมีความเก่งแล้วก็สามารถจะควบคุมสัตว์ประหลาดที่มันหลายๆตัวอื่นได้นะคะ จุดประสงค์หลักเลยเพื่อโค่นสวรรค์ลงมาให้ได้ แล้วก็จะได้ขึ้นไปปกครองทั้งสามภพเนี่ยโดยทางดินแดนวิญญาณเองเลยนะคะศัตรูนะคะที่แบบว่ามันร้ายๆแล้วก็ใหญ่ที่สุดของอ๋องปี้ซางเซินหลีมาเรื่อยๆ แล้วก็ท่านเทพสิงจือเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เราจะเห็นฟู่เซิงนะคะ แล้วก็มีลูกคู่อีกคนหนึ่งก็คือลูกของหลิวหมิง นั่นก็คือทางด้านของโมฟังนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ฟู่เซิงมันต้องการจะเปิดค่ะฉู่เทียนหยวนขึ้นมาก็คือต้องการจะเปิดไอ้ถ้ำฉี่เทียนให้มันออกมาเลยนะคะในละครนะคะในช่วงแรกเนี่ยนางเอกของพวกเรานั้นคิดว่าสิงจือนะคะกำลังแบบเอาเธอมาขังเอานางมาขังไว้บนนอกฝั่งฟ้าเนี่ยเพื่อตัวของเขาเองเหมือนกับว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของสิงจือแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะท่านเทพสิงจือของพวกเรานั้นต้องการที่จะปกป้องเซินหลีนั่นเองแล้วตัวเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ไปปกป้องนะคะถ้ำฉี่เทียนนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้แล้วนางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ไม่ได้เข้าใจผิดสิงจือนานค่ะเพราะว่าแป๊บเดียวนะคะเรื่องดำเนินเร็วมากก็สามารถจะพบความลับมากมายแล้วนะคะก็มาได้ รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สิงจือทำนั้นก็คือต้องการจะปกป้องนางนั่นเองโดยที่เขานั้นยอมเสียสละชีวิตของเขานะคะเพื่อที่จะทำกิจทุกอย่างเลยทั้งหน้าที่ของเขาเองด้วยแล้วก็ทั้งหน้าที่ของอองปี้ซางเซินหลีด้วยนะคะของวิเศษนะคะที่ทางฟู่เซิงนั้นได้ไปจัดเตรียมมาแล้วนั่นก็คือตัวของพลังจากธาตุได้มา4ธาตุแล้วก็คือทองคำไม้น้ำดินรวมถึงจุดที่เป็นไอตัวเนยตันนะคะของเลดี้จินของพวกเราค่ะของพูดงูทองก็เอามาแล้วคือพร้อมทุกอย่างแล้วแล้วก็อีกหนึ่งก็คือธาตุไฟก็คือจะเอานางเอกนะคะคือซันหลีของพวกเรานั่นแหละเข้าไปเพื่อที่จะเปิดถ้ำฉี่เทียนออกมาให้ได้นะคะเอาละค่ะนี้เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครทั้งหลายบ้างนะคะพระเอกของพวกเราก่อนเลยค่ะสิงจือนะคะก็คือด้วยความที่ต้องการจะเสียสละตัวเองละเพราะรู้ด้วยว่าจริงๆแล้ว3อาณาจักรก็ไม่ได้ต้องการแบบเทพบรรพกาลแล้วเพราะว่าทุกที่นั้นถือได้ว่าเสถียรแล้วนั่นเองเขาก็กำลังจะหมดอายุไขนะคะแต่ก็ต้องมาเจอศึกหนักประมาณนี้ค่ะก็ทำให้นะคะตัวของเขาเองนั้น ก็คือสูญเสียพลังไปเยอะนะคะจากการที่ผูกไอ้สวรรค์นอกชั้นฟ้านั่นน่ะนอกฝั่งฟ้านะคะเข้ากับทางด้านของถ้ำฉี่เทียนแล้วก็ให้มันพังทลายไปพร้อมๆกันโดยที่ตอนแรกแล้วเขาก็เข้าใจว่านางเอกนั้นนะคะไปเป็นตัวแทนของธาตุไฟเรียบร้อยเขาก็กะว่าจะโอเคถ้าจะตายเราก็ต้องตายด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเป็นความเสียสละที่แบบว่าทำดีที่สุดแล้วสำหรับการเป็นเทพเจ้าของเขาซึ่งต้องไม่ลืมว่าสิงจือนั้นถือกำเนิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้รับมอบหมายภารกิจใดๆมาเลยนะคะจัดได้ว่าเป็นเทพบรรพกาลองค์สุดท้ายอย่างแท้จริงค่ะแต่ทีนี้นะคะด้วยความที่ร่างเทพนะคะร่างเทพเจ้าของพระเอกของพวกเราอยู่ยังคงอยู่นะคะนางเอกนั้นไม่ยอมที่จะให้เง็กเซียนฮ่องเต้นั้นนำกลับไปที่สวรรค์การนำกลับไปนะคะพิธีการก็คือจะต้องทำลายร่างเทพด้วยโดยการเผานั่นเองคือถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าฌาปนกิจนะคะเพราะอะไรเพราะว่าร่างเทพเจ้าเนี่ยคืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้ามีความแข็งแกร่งแล้วถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยถูกแบบหลุดไปอยู่ในมือของพวกมารหรืออะไรแบบนี้พวกนั้นจะสามารถมีความแข็งแกร่งได้โดยอาศัยร่างของเทพเจ้านะคะเพราะฉะนั้นโดยประเพณีแล้วเนี่ยถ้าเทพดับศูนย์ถ้าไม่ได้สลายแบบดับสลายไปเลยเนี่ยแล้วยังเหลือร่างเทพเอาไว้ก็ต้องเอาไปเผานะคะแต่นางเอกของพวกเราไม่ยอมค่ะ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมถ้าจะมาเผาอะไรเงี้ยก็ต้องมาสู้กันนะคะปะฉะดะกับอ๋องปี้ซางก่อนแล้วทีนี้โชคดีที่ทางด้านเง็กเซียนฮ่องเต้นะไม่มีพวกสนับสนุนเลยนะคะเพราะว่าทางลั่วเทียนกับทางน้องชายก็คือฟู่หลงนั้นก็คือเข้าข้างท่านสิงจือแล้วก็นางเอกของพวกเราสุดๆประมาณว่าคืออย่าบีบบังคับเลยให้ทำตามใจของท่าน ความปรารถนาของทั้งสองคนซึ่งเขามีความรักกันประมาณนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นผ่านไปนะคะไม่นานค่ะประมาณปีเดียวอะไรประมาณนี้พระเอกของพวกเรานั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยความทรงจำที่เต็มเปี่ยมเนาะเพราะด้วยความช่วยเหลือของพลังเทพบรรพกาลของเหล่าบรรดาเพื่อนฝูงต่างๆนะคะก็ช่วยกันเต็มสุดๆเลยนะคะแต่ว่าการฟื้นมาครั้งนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในฐานะของเทพเจ้าแล้วนะคะแถมข้ามสปีชีส์ไปอีกนั่นก็คือก็เป็นปีศาจหิมะนะคะในช่วงแรกเนาะก็มีผมขาวมีอะไรโอ้ยดูดีเนาะ <laughs> คุณหลินเกิงซินใส่ผมขาวก็ดูดีมากๆเลยค่ะก็ในฉากที่เสียชีวิตนะคะก็ทำให้เราร้องไห้เช่นเดียวกันเพราะว่าท่านเทพนั้นก็เรียกได้ว่าตุยในอ้อมแขนของอ๋องปี้ซางนั่นเองค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วนะคะหลังจากนั้นแล้วก็เหล่าทวยเทพนั้นก็ช่วยให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็เป็นปีศาจหิมะแล้วก็มาอยู่อาศัยที่โลกมนุษย์กันกับนางเอกของพวกเราอย่างมีความสุขเลยนะคะดีใจจังเลยค่ะก็ก่อนจบนั้นก็รู้ด้วยว่ามีทายาท1คนนะคะ1มาแล้วนะคะมาที่ตัวละครต่อไปนะคะฟู่เซิงโม่ฟังหลิวหมิงนะคะอันนี้เรียกได้ว่าทีม dark แต่โม่ฟังนั้นนะคะด้วยความที่จิตใจของเขามีความรักนางเอกของพวกเรา ในส่วนของละครสร้างเพิ่มเติมด้วยให้เห็นในช่วงเด็กด้วยนะคะในนวนิยายต้นฉบับไม่ได้พูดถึงเลยนะคะว่าเหตุใดถึงทำให้โม่ฟังนั้นมีความรักแบบฝังใจกับทางด้านอ๋องปี้ซางเซินหลีนะคะแต่ว่ามาเฉลยให้ในเวอร์ชั่นของละครค่ะไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่แล้วในละครจะต้องสร้างให้มันคลุมเครือแล้วก็เอามาไม่ครบนะคะจากนวนิยายต้นฉบับแต่เรื่องนี้มีการมาขยายภาคของนวนิยายต้นฉบับให้พวกเราด้วยนะคะฟู่เซิงแล้วก็โม่ฟางเนี่ยแบ่งปันใช้ร่างเดียวกันค่ะโม่ฟางนั้นถือได้ว่าเป็นลูกของหลิวหมิงนะคะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากฟู่เซิงมาก็เป็นเวลากว่าพันปีก่อนแล้วนะคะฟู่เซิงนั้นเป็นผู้ที่เลี้ยงโม่ฟางมาด้วยเลือดของเขาเองเป็นเวลาถึง300ปีค่ะดังนั้นจึงทำให้โม่ฟางซึ่งมีความอ่อนแอโคตรๆนะคะก็เลยสามารถจะรอดชีวิตได้ณจุดนั้นแต่ว่าในเรื่องของชีวิตของพวกเขาอะค่ะคือโม่ฟางกับฟู่เซิงนั้นมีความเชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะแม้ว่าโม่ฟางนั้นจะเป็นบุตรชายนะคะเป็นลูกชายของหลิวหมิงแต่ว่าหลิวหมิงนั้นเป็นผู้ที่มีความโหดเหี้ยมแล้วก็ไม่ชอบความจิตใจอ่อนไม่ชอบความอ่อนโยนของโม่ฟางเลยค่ะดังนั้นนะคะในจุดของงานดั้งเดิมในส่วนของนวนิยายต้นฉบับพอถ้ำฉีเทียนนั้นถูกเปิดออกนะคะหลิวหมิงนั้นก็ขอให้ฟู่เซิงฆ่าโม่ฟังทันทีเลยเพราะว่าโม่ฟังนั้นพยายามจะขัดขวางไม่ให้เซินหลีนั้นเข้าไปแทนที่ธาตุไฟ ที่อยู่ภายในถ้ำฉีเทียนนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้พอหลิวหมิงเปิดออกมาเนี่ยพ่อก็สั่งให้ฟูเซิงฆ่าลูกทันทีฆ่าโม่ฟังทันที ซึ่งเรื่องราวมันก็จะไม่ได้เป็นในส่วนของรายละเอียดที่โม่ฟังนั้นใช้ดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เสียบตัวเองตายต่อหน้าต่อตาของอ๋องปี้ซางอะไรแบบนี้ในละครไม่ใช่นะคะ แต่ว่าในละครก็ถือว่ามีความปราณีแล้วก็ยืด airtime ให้กับโม่ฟังเป็นอย่างมากนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็คือเวอร์ชันละครมีความแตกต่างออกไปนะคะ ในเวอร์ชันละครเพิ่มเติมคือโม่ฟังนั้นถูกควบคุมโดยฟู่เซิงแล้ว และตอนที่ฟู่เซิงต่อสู้กับอ๋องปี้ซางนะคะ ในที่สุดนั้นก็คือเหมือนกับได้รับบาดเจ็บนั่นเอง แล้วทีนี้ต่อมาพอสิงจือนั้นจับเรดาร์ได้นะคะ ประมาณว่าหลิวหมิงนั้นปรากฏตัวออกมาแล้วหลุดออกมาจากถ้ำฉีเทียนแล้วก็เลยต้องการที่จะแบบนำปีศาจ 3,000 ประมาณแบบนับพันเลยนะคะ ออกมาสร้างความบ้าคลั่งปั่นป่วนให้กับสามภพค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะ ทางด้านของท่านสิงจือเนี่ยแหละก็จัดการทำลายนะคะ ไอ้หุบเหวถ้ำฉีเทียนก็เลยทำให้หลิวหมิงก็โดนแบบทำลายไปด้วยอย่างสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าตุยแบบสมบูรณ์แบบนะคะ หลิวหมิงแล้วฟู่เซิงนั้นก็ตายเดี้ยงเช่นเดียวกันนะคะ ณ จุดนี้ <laughs> คือไปหมดนะคะทีมนี้ ซึ่งโม่ฟังนั้นนะคะ ก็คือฐานะของไส้ศึกทำให้ เหล่าบรรดาประชาชนแล้วก็ทหารหารรวมทั้งแม่ทัพของดินแดนวิญญาณที่อ๋องปี้ซางดูแลอยู่นะคะ เสียชีวิตไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้รับการให้อภัยอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในจิตใจเขาจะรักท่านอ๋องปี้ซางของพวกเราขนาดไหนก็ตามค่ะ มาที่ตัวละครตัวต่อไปนะคะ เง็กเซียนฮ่องเต้ค่ะ ท่านเทียนจินนะคะ ถือว่าเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีเทพที่ค้ำหัวเขาไว้แล้วเนาะ ไม่มีใครที่สูงสุดกว่าเขาอีกแล้ว เขาได้กลายเป็นแบบผู้ที่ปกครองสูงสุดนะคะ ของสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความหายนะที่เกิดขึ้นใน3อาณาจักรก็หายไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าไอ้ถ้ำฉีเทียนนั้นถูกทำลายไปพร้อมกับที่อยู่ของเทพเจ้าโบราณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าคนนี้ได้กำไรสุดๆ <laughs> เทียนจินนะคะ เง็กเซียนฮองเต้ได้กำไรสุดๆนะคะ ถือได้ว่าเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท้ายเรื่องเลยละค่ะ ถ้าพูดถึงในแนวของอำนาจนะคะ ทีนี้มาทางด้านของสองพี่น้องนะคะ ก็คือฟู่หลงบางเซียนฟู่หลงกับทางด้านของท่านเทพธิดาลั่วเทียนนะคะ เรียกได้ว่าคือณจุดนี้เป็นอะไรที่ในละครสนุกสนานมากๆ แล้วก็เพิ่ม airtime ให้กับเซียนฟู่หลงสุดๆเลยนะคะ มีความนำกองทัพมาทันด้วย แต่ว่าในนวนิยายต้นฉบับนั้นไม่ทันนะคะ สิงจือกับนางเอกของพวกเราเผชิญกับทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมโคตรๆแล้วนะคะ <laughs> เสร็จศึกค่ะแล้วก็มานะคะเหมือนกับตำรวจไทยในละครไทยเนี่ยแหละค่ะก็คือมาตอนที่ศึกทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วแต่ทีนี้พอมาในเวอร์ชั่นซีรีส์เวอร์ชันละครนะคะก็เพิ่มบทบาทให้กับคุณวี่เหอนะคะซึ่งเป็นพระเอกดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการบันเทิงจีนกันเลยทีเดียวนะคะกำลังมีผลงานออกมาเรื่อยๆเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะในเรื่องอื่นๆนะคะก็ได้บทเพิ่มมากขึ้นโอ้โหค่ะนำทัพมาแต่อย่างไรก็ตามฟู่หลงจินนั้นก็เป็นทายาทของการชะล้างไอมารได้นะคะเป็นผู้เดียวเช่นเดียวกันที่ทำได้ทั้ง3ภพเนี่ยเหลือเพียงแค่เซียนฟู่หลงเท่านั้นที่ทำได้นะคะก็ถือได้ว่าเขาเป็นตัวละครที่ก็ต่อไปในอนาคตมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบหลายๆด้านเช่นเดียวกันนะคะส่วนสำหรับ ลั่วเทียนโยหลันนะคะเป็นพี่สาวของฟู่หลงจินนะคะก็ถือได้ว่า มาเรื่องนี้คุณแจ็คกี้หลี่นะคะสนุกมากๆแล้วก็สร้างสีสันให้พวกเราแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีหัวจิตหัวใจในดินแดนสวรรค์ค่ะก็คือให้ความเห็นอกเห็นใจกับความรักของสิงจือแล้วก็สนหลีนั่นเองส่วนคนอื่นๆนั้นไม่เนาะเซียนอื่นๆนะยกเว้นสองพี่น้องคู่นี้เท่านั้นนะคะมาที่ท่านอาจารย์ของอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเราบ้างหรือว่าท่านเจ้าแห่งจอมแดนวิญญาณนะคะก็ถือได้ว่ารักนางเอกของพวกเราเหมือนลูกสาวเลยทีเดียวค่ะก็เห็นได้ถึงความรักไม่ว่าจะยุ่งกับการทำงานขนาดไหนนะคะก็ยังคงมีความเป็นห่วงอ๋องปี้ซางสุดๆเช่นเดียวกันเป็นปรมาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณเป็นศิษย์พี่ของท่านแม่ของเซินหลีนั่นเองนะคะจริงๆแล้วด้วยความตั้งใจดั้งเดิมนะคะของเซินมู่เย่เนี่ยก็คือผู้ที่สืบทอดเป็นราชาเป็นเจ้าแห่งแดนวิญญาณคนต่อไปก็คืออ๋องปี้ซางเซินหลีนั่นเองแต่ว่าหลังจากที่เห็นถึงความรักแล้วก็ความปรารถนานะคะว่ามีความปรารถนาที่จะอยู่ครองคู่กับสิงจืออะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะปล่อยไม่เป็นไรอ่ะก็ไม่สละราชสมบัติแล้ว <laughs> ไม่ต้องแล้วก็คือไม่ต้องให้เซินหลีนั้นขึ้นมาเป็นเจ้าของไอ้ดินแดนแห่งโลกวิญญาณแล้วนะคะตามปกติแล้วในนวนิยายต้นฉบับนะคะตัวละครตัวนี้จะใส่หน้ากากมาแทบจะตลอดเรื่องเลยแล้วก็มาเปิดเผยทีหลังว่าโอเคเปิดหน้ากากแล้วกลายเป็นว่าเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วท่านเจ้าผู้ครองดินแดนแห่งโลกวิญญาณเนี่ยถูกเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเป็นผู้ชายนะคะเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงแล้วไอ้หน้ากากเนี่ยมีความพิเศษก็คือตอนใส่เข้าไปเสียงก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะเลยไม่มีใครรู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าในเรื่องได้คุณเจิงลี่มาแสดงนะคะเพราะฉะนั้นเธอสวย <laughs> สวยสง่าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากไปถ้าใส่หน้ากากก็ไม่จำเป็นต้องจ้างคุณเจิงลี่มานะคะจ้างคนอื่นก็ได้ <laughs> ก็เป็นว่าในเวอร์ชันละครเปิดหน้ามาโดยตลอดนะคะ มาถึงตัวละครตัวสำคัญตัวสุดท้ายที่หวานอยากจะพูดถึงนั่นก็คือพูดนะคะงูท่านพูดงูทองของพวกเรานะคะจินเหนียงจือนั่นเองค่ะโอ้ยมีความรักสมหวังมากเลยนะคะถือว่าตัวละครตัวนี้สร้างสีสันให้กับพวกเรามากในช่วงท้ายของเรื่องค่ะเป็นปีศาจงูผู้ยิ่งใหญ่มีความทรงพลังนะคะแล้วก็มีความแก่โอ้ใช้ความแก่มีความอายุยืนนะคะพอๆกับท่านสิงจือเลยค่ะทีนี้ในกระบวนการที่ผ่านมานะคะด้วยจากการที่เป็นปีศาจโดยกำเนิดเนี่ยมันก็ต้องมีการขับไล่ความคิดที่ชั่วร้ายของนางออกนะคะเพราะฉะนั้นนางก็กันแล้วก็แบบโยนมันทิ้ง โยนมันทิ้งไปนะคะแล้วก็ณจุดนั้นก็ได้ไปพบกับเซียนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเซียนสำหรับคู่รักก็เป็นเหมือนกับนักบวชในลัทธิเต๋านะคะคนหนึ่งที่แบบต้องการจะช่วยเหลือนางในตอนนั้นแล้วก็มาตกหลุมรักกันนะคะเพียงแค่พบกันเพียงครั้งเดียวเป็นรักแรกพบอะไรแบบนี้ค่ะแต่ด้วยความที่ตัวเองก็เป็นปีศาจเนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็เป็นแบบสายเต๋าเป็นสายเซียนมาโดยตลอดก็มีความเก็บงำความรู้สึกนะคะแต่ว่าตัวของฝ่ายหญิงก็ค่อนข้างจะเปิดเผยแต่ก็ไม่กล้าจะไปลุกล้ำแล้วก็ทำอะไรรุนแรงประมาณว่าตีหัวลากเข้าถ้ำอะไรแบบเนี้ยทางด้าน ของจินเหนียงจือก็ไม่ได้ทำแบบนั้นก็รอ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 มาเป็นเวลานานรอจนท้อนะคะส่วนทางด้านของท่านเซียนนี้ก็ ไม่กล้าบอกเช่นเดียวกันว่าตัวเองนั้นรักนะคะก็จนกระทั่งท่านสิงจือของพวกเรานั้นก็มาช่วยนะคะก็เร่งปฏิกิริยาทำให้หึงนะคะก็เลยทำให้ฝ่ายชายมาสารภาพรักกับจินเหนียงจือแล้วทุกอย่างก็แหมดีค่ะก็แต่งงานอยู่ด้วยกันนะคะโป๊ะปะบะชึ่งกันไปนะคะก็มีความสุขกันถึง <laughs> มีความสุขค่ะเรื่องนี้จบอย่างดีนะคะเอาเป็นว่าท่านใดที่กลัวว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบแนวเซียนเซียแบบต้องผ่านด่านเคาะแล้วก็จบแล้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่ล่างอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะเรื่องนี้จบดี happy มากค่ะแถมมีแถมอีกมากมายที่เป็นความ happy happy มานะคะอย่าลืมติดตามชมกันค่ะปฐพีไร้พ่ายหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ